เหรียญยาวอนั่นเองนะครับ ซึ่ง ส่งมาเหรียญเดียวแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าตัวเมีย ซึ่งจะมีรูแบบนี้รับซื้ออยู่เหรียญละ ห้าร้อย บาทสลามและสวัสดี เอฟ ซี นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะพัสดุนะครับที่ เอฟ ซี ส่งของมาก่อนหนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ ก่อนที่จะเข้าใน อี พี ของเรานะครับ จะมาอธิบายเกี่ยวกับเหรียญชวาตระกูลยาซีนหรือว่าเบี้ยวามีทั้งหมดกี่เนื้อ เหรียญชวาตระกูลยาซีนหรือว่าเหรียญเบี้ยวานะครับ โดยทั่วๆไปจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ห้า เนื้อนะครับ เนื้อที่หนึ่งก็จะเป็นเนื้อดีบุกนะครับ หรือว่าเนื้อตะกั่วดำนะครับ หน้าตาก็จะออกดำๆแบบนี้นะครับ เนื้อที่สองก็จะเป็นเนื้อนิกเกิล นะครับ เนื้อนิกเกิลหรือว่าเหรียญ เนื้อโลหะผสมนั่นเองนะครับ จะออกขาวๆอย่างนี้ อย่าไปสลับกับเนื้อเงินนะครับ เดี๋ยวจะมีบอกให้นะครับ เนื้อที่สามก็จะเป็นเนื้อทองเหลือง เนื้อทองเหลืองชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าออกเหลืองๆนะฮะ ทองเหลืองก็จะออกเหลืองๆนะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญนี้เป็นเหรียญที่เราเจอทั่วๆไปนะครับ จะเจอเยอะที่สุดนะครับ ของผมก็มีเกือบร้อยเหรียญนะครับ ยังหาง่ายอยู่นะครับ เนื้อที่สี่ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินก็จะออกขาวๆ ถ้ามัน เก็บไว้นานๆ เก็บไว้ดี ก็จะออกเหลืองๆดำๆอย่างนี้นะฮะ ก็ปล่อยไว้แบบนี้ดีแล้วนะครับ เพราะว่า มัน เสน่ห์ดีฮะ พยายามอย่าขัดอย่าล้างเดี๋ยวราคาตกนะครับ เนื้อที่สี่ก็เป็นเนื้อเงินนะครับ อย่าไปสลับกับ พวกเนื้อนิกเกิลนะครับ เหรียญขวานิกเกิล เหรียญซ้ายเป็นเนื้อเงินนะครับ สองเหรียญนี้ราคาต่างกันลิบลิ่วเลยนะครับ ส่วนวิธีการดูอะไรยังไงเดี๋ยวมีบอกใน อี พี อื่นนะครับ เนื้อที่ห้าก็จะเป็นเนื้อชินนะครับสลามและสวัสดี เอฟ ซี นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะพัสดุนะครับที่ เอฟ ซี จากจังหวัดนราธิวาสนะครับ ส่งของมาก่อนหนึ่งชิ้นนะครับ ทาง ขนส่งเอกชน สีส้มนะครับ บังเอิญว่าแอปบางแอปเนี่ยเขาจะ ไม่ให้ เห็น พวก ข้อมูล ของบุคคลนะครับเขาอาจจะ บล็อกได้นะครับ ซึ่งของที่เขาส่งมานี่นะฮะก็จะเป็น เบี้ยวานะครับ บางคนอาจจะเรียกว่าเบี้ยชาวานั่นเอง บางคนอาจจะเรียกว่าเหรียญชวา หรือว่าเหรียญยาวอนั่นเองนะครับ ซึ่ง ส่งมาเหรียญเดียวแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าตัวเมีย ซึ่งจะมีรูแบบนี้รับซื้ออยู่เหรียญละ ห้าร้อยบาทนะครับ ถ้าเฉพาะตัวเมียแบบนี้ ซึ่งจริงๆเนี่ย บางรุ่นบางบล็อกเนี่ยเขาจะมีเป็นคู่นะครับ คู่ละ สองพัน บาทแบบนี้นะครับเนี่ยผมมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับ เนี่ยถ้าแบบนี้ คู่ละ สองพัน บาทนะครับเหรียญเฉพาะตัวเมียห้าร้อยถ้าเป็นเฉพาะตัวผู้ ตัวผู้จะมีเหรียญแบบนี้นะฮะ ตัวผู้เนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ทำไมราคาต่างกันครับก็เพราะว่าตัวผู้จะหายากกว่าปกติเราจะเจอตัวเมียแบบนี้ นะฮะหรือบางบล็อกเนี่ยเขาผลิตเฉพาะตัวเมียอย่างเดียวเพราะเพราะฉะนั้นก็เลยแบบคู่ราคาก็เลยแพงกว่าเยอะเลยนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นก็เปรียบเทียบว่าสมมติว่ารองเท้าข้างเดียวเนี่ยห้าร้อยถ้าเป็นคู่คู่ละ สองพัน บาทนะครับ ผมฝากตลอดนะครับ ถ้าจะขายร้านผมเนี่ย ส่งรูปประเมินราคาฟรีนะฮะจะไม่มีเรียกเก็บค่าใบเซอร์ค่าใบรับรองหรือว่าค่าใบประกันสินค้านะครับจำไว้เลยนะครับ ถ้าพวกที่เรียกแบบนี้ก็คือว่า เป็นมิจฉาชีพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญวันดอลลาร์ หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับ ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับ เหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ edward นะครับ edward เนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก ยี่สิบเจ็ด กรัม จะผลิตแค่ สอง ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมี สาม ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุ สองร้อย กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอส อันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่นคาร์ลอส สาม คาร์ลอส สี่ พวกนี้ ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆ อย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะ ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบ สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ ยี่สิบ สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือ ห้าสิบ และ ยี่สิบ ห้าสิบ และ ยี่สิบ ที่มีราคาก็คือเฉพาะ ยี่สิบ สตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับ ก็คือช้างใหญ่นะฮะ คือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือ ยี่สิบห้า และ ห้าสิบ สตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับ จะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับรอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญห้าสิบบาทวาระ ร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ